สวัสดีค่ะพอพอกับเม้งแดง ชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พามาอยู่ป่าคือเก่าค่ะพามาขุดอีหลีดพบกับความล้มเหลวอีกแล้วค่ะลืมขากล้องประจำค่ะ <laughs> พอดีว่าไปหาพี่สาวเนาะค่ะ คนอ้วนเพิ่นมาจากกรุงเทพค่ะพี่น้องคะ ป้าพี่สาวมามื้อเช้านี้ค่ะก็เลยพากันมาหาหลอกขุดอีหลีดในป่าในดงเนาะค่ะ กับพี่สาวพูนคนอ้วนอัดกันมาสามคนค่ะ พี่สาวอยู่ทางพุนค่ะ แม่อยู่ทางพูนอีกทางหนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ ควายหลีดเป็นเต็มเต็มอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เป็นวนๆจังสีเด้อค่ะควายหลีด เพิ่นสิขึ้นเป็นวนๆนี่ละจ้ะขึ้นเป็นวนๆหน่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ มาขุดน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนขุดอาจสิบ่เห็นเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหนูแดงลืมขากล่องจ้ะ เดี๋ยวหนูแดงสิขุด ตรงนี้จ้ะได้มาหลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันจ้าว่ามื้อนี้หนูแดงจะมานซำใดเนาะจ้ะไปจ้า
ดวงขยัน จำไม่ได้ก็จำอีกทำไมเลย
หมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ผลงานเนาะจ้ะ ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องเมื่อบานละจ้า ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออยู่เฮือนอยู่บ้านเนาะจ้าโอ้มันเต้นออกจ้ะ ไปจ้า
ไปประเทศเนี่ยเถอะ
เทนี่เทใส่นี่ก็ได้
เทนี่เลย
ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะนี่เฮ้ย
ได้เติบแล้ว
หนึ่งเลยแล้ว
เออ
เอาอีกแล้วไป
ได้พ่อพ่อมา
จ้าผลงานที่ใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามือนี้เนาะจ้าเดี๋ยวหนูแดงจะพามาตัดขาค่ะ ไปตัดขากันเลยจ้า จ้ามาตัดขาอีหลีกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า ความผิดพลาดอันใหญ่หลวงอีกแล้วไปหาอีหลีดบ่ได้ขากล่องตลอดเลยหนูแดงนี่โอ้ยตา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 ยหลังจากไปหาพี่สาวมากับลวงเลยแม่จ๋าเลยบ่ได้เขาไปบ้านเนาะ ออกมาอยู่ไฮอยู่หน้าจ้ะพี่น้อง มาอยู่ทงจ้าบรรยากาศ อยู่ทงจ้าธรรมชาติแห้ง โอ เค ลง ลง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  ลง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  จ้ามาอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้าแมงจิหลีจิรอนะจ้าเดี๋ยวโกยขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่ หลายบักคักจ้า นี่ มาจ้าเดี๋ยวมานับกันนะจ้า นับเป็นครูเด้อจ้าพี่น้องจ้ามานับนำกันจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เออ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 สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ อันนี้ร้อยหนึ่งละจ้า เดี๋ยวหลับนับต่อจ้ะ มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม จ้า นับแล้วละเด้อจ้าพี่น้องจ้าได้ร้อยเก้าสิบโตเนาะจ้าพี่น้องเมื่อนี้จ้าร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวจ้าค่ะแต่โทรศัพท์เขาบางนึงค่ะเลยตัดออกเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ประมาณนี้จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเขาไปรับชมคลิปให้รุนแดงกับบ่าวเม่งในเด้อจ้าเขาไปเป็นกำลังใจให้แดงขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะค่ะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ